ใจสู้ครับ
ใจสู้ครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับนี่เห็นไหมนักกีฬาเราฝึกซ้อมมา
ครับ อ่า ครับ
ร่างกายแข็งแรงครับ สนามสองว่าไงครับ
สนามสอง
ป่าโมดวิทยาของบอลอยู่ครับ
ครับผม
มาแล้วจะหลุดไหมครับเกษตรศาสตร์ช่วยกันจับไว้ครับ
ครับ
ป้องกันอย่างดีครับ ไปแล้วครับจันเคครับดู
ครับผม
ดูดูหมายเลขสิบเอ็ด
ฮะฮะ เป็นไงครับ สนามหนึ่งก็กำลังจะลงสนามแล้วครับตอนนี้
ผม เช็คความพร้อมครับผู้ตัดสินพร้อม
อ่า
ออกครับ ไก่หมดเวลายังครับสนามสอง
สนามหนึ่ง ครับผม สนามหนึ่งคล้ายๆกับรักบี้ประเพณียังไงไม่รู้
ป่าโมวิทยาขอเปลี่ยนตัวครับ
ครับผม
ผู้เล่นบาดเจ็บ
Substitution ปราโมทวิทยาทีม
อ่าเห็น
Field two
เห็นสัญญาณมือครับขอเปลี่ยนตัวครับ
Substitution อยู่ไหนเอ่ยนู่นเปลี่ยนทั้งทีม
อ่า โอ้
ลุกไปแล้ว
พร้อมใจจะลงเล่นมาเปลี่ยนทั้งทีม
ครับผม เปลี่ยนไหม
มา
ไปแล้วสามสิบสอง
เปลี่ยนคนหนึ่งครับ
เปลี่ยนหนึ่งคนหนึ่ง
มีบาดเจ็บออกมานั่งข้างสนามแล้ว
โอ้สนามนี้เป็นไงโอ้ผู้ปกครองเต็มเลย
ครับไม่
โอ้โหเป็นไง
ทีมใหญ่ทีมใหญ่
ผู้ปกครองให้กำลังใจโอ้นี่ทีมใหญ่
ทีมใหญ่ชนกันครับทีมใหญ
มาแล้ว
่
โดดวชิรวุฒิโดด
มาแล้วพอบอล
แท็ก
ครับ
พบลแท็กโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โห
โอ้วชิราวุธขึ้นมาแล้ว ออกน้ำไปก่อนครับวชิราวุธ
วชิรวุฒินำก่อนแล้วหนึ่งทายครับผม
ครับผม เอาแล้วพอต้องพอรอคุยกันแล้วคุยกันแล้วครับ
อ่าไม่เป็นไรพวกเรา พอบอกว่าพอเราบอกว่าเมื่อกลางวันนี้นายกินข้าวอิ่มไหม
ไอ้เอา อ่า
นายนายเหมือนแรงน้อยลงไปครับผม
อ่านายนายต้องกินเยอะๆนะ
อ่าเรากินเยอะนะ
แต่ไม่ต้องห่วงครับ
อ่าไม่ห่วงเดี๋ยวแก้เกมกัน
โอ้โหแก้เกมแป๊บเดียวแป๊บเดียวพลิกแน่นอน
ครับผม แน่นอน
ครับอาจจะมีอะไรสนุกอีกเยอะครับแม่
ครับผม
ก็เตะขึ้นมาครับ
เอาเอาว่าไง
เอาไปไปไป
สนามหนึ่งเป็นไง เอา
เอาไป
เอาพบล
ตัวใหญ่ เป่าแล้วครับ
ครับผม
เป็นน็อกออนครับ
พี่เบียร์บอกน้องอ่อนซะแล้วครับผม
ครับผม สนามสองก็
เอาสนามสองเป็นไงครับหมดเวลาหรือยัง
ไก่แล้วครับอีกนิดหนึ่งครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วหมดแล้ว
น่าจะใกล้ครับแค่ใกล้
หมดแล้วเห็นเดินตามๆกันอย่างเงี้ย อ้าวสนามที่สอง
หมดเวลาครับชัดเจนครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับผม อ่าเรียบร้อยฮะ
ก็คู่ต่อไปครับสนามสองครับจันเก
สนามสองปราโมทวิทยารามินทากับพบลราชวิไลทีมหนึ่งครับ
ครับผมยูสิบเอ็ด
อยู่สิบหนึ่งปีครับที่วอร์มอยู่เหลืองๆฮะ
ครับผมยูสิบเอ็ดครับปปลราชวิทยากับปาโมดวิทยา
อ่า ครับผมปราโมทวิทยา
มาคู่นี้ครับนี่คู่ใหญ่ยังครับ
ครับ อ่านี่
เปลี่ยนตัวครับโค้ชบอกต้องเอาคนนี้ลงไปแทนก่อน
อ่า ครับ substitution เปลี่ยนตัวเรียบร้อย
ครับผมปปลจะใช้ตัวใหญ่ครับ
ดูฮะ เขาใส่ฟันยางด้วยนะครับรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับผมแม่นี่โอ้โหดูฮะ
แม่ หมายเลขหนึ่งนี่โอ้โห
ดูฮะดูความนี่โอ้โหนี่
โอ้โห แม่ไง วชิราวุธวชิราวุธว่าไง
อ่า นี่
ปปลมาแล้วขึ้นมาครับนี่หลุดไม่หลุด
อ่า อ้าว
หล่นมาให้เพื่อนครับ
อ่า
มาแล้วครับ
อ้าวผู้ปกครองทางด้านพอบลราชวิไลบอกวันนี้อัดฉีดหมูปิ้งสิบไม้ครับผม
โอ้โหแล้วครับกินเต็มที่ครับ
อ่า ทางด้านผู้ปกครอง วชิรวิไลอัดฉีดไก่ย่างสิบไม้เช่นเดียวกันครับวันนี้ฮะ
เดี๋ยว โอ้โห
ครับผม
ทั้งหมูปิ้งและไก่ย่าง
อ่าอ่าวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลงตรงกลางดีกว่าครับ
ทานด้วยได้ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
มาแล้วครับไปแล้วครับวชิราวุธวชิราวุธ
อาจารย์เดี๋ยวไปทางนู้นอีกแล้วครับไปนู้นเลยอาจารย์โอ้โหไปนู้นอีกแล้วโอเคครับผม
ไปครับไปแล้ววชิราวุธว่ายังไงวชิราวุธพอพอพอ
อ่าพอเราว่าไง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 
พอพอวชิราวุธ ว่าไงยังไงถึงไม่ถึง
อ้าววชิรวุฒิโอ้โห
ยังไงยังไงโอ้โห
มันจริงๆนี่ขนาดจิ๋วจิ๋วนะจิ๋วจิ๋วนะ
มัน คู่นี้ คู่ใหญ่คู่ใหญ่ยังไงยังไงยังไง
จิ๋วจิ๋วนะจิ๋วจิ๋วนะโอ้ย ผู้ครองกระโดดตัวลอยครับผม
มีลุ้นทุกทีครับแหม
ระวังข้อเข่าข้อเท้าด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
กระโดดตัวลอยเลยฮะ
ครับผม
ครับผม เอาสนามสองครับลงสู่สนามได้เลยครับผมสนามสองครับผม
พร้อมกันลงเลยครับมาระหว่างพปล
สนามสองครับ
ครับ
พบล ราชวิไลทีมหนึ่งครับปราโมทวิทยารามอินทราสิบหนึ่งปีครับลงสนามได้เลยครับผม
ครับผม
อ้าวมาเลยฮะมาเลยฮะ ปราโมทวิทยาครับผมเชิญเลยครับผมสิบหนึ่งปี
ครับผม
หนึ่งปีครับผม
อ้าวผู้ปกครองก็ย้ายสนามไปครับแม่
อ่าผู้ปกครองก็ย้ายตามฝนนะผม
ย้ายมาดูครับโอ้โห
ย้ายไปก็ย้ายมาครับผมโอเค
อย่างน้อยก็มีหนึ่งวันนี้ก็ขยับขยื่นร่างกายกันแล้วครับแต่
ครับผมย้ายไม่เป็นไรครับดีนะสนามเราติดกันนะครับผมอ่า
ใช่ครับผม เดินย้ายซ้ายย้ายขวาทีครับ
ครับ
ร่างกายแข็งแรงครับขยับนิดก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงครับ
ครับผม
มาครับผู้ใหญ่ไปต่อครับว่าไงครับวชิราวุธโอ้โหบอลเราช่วยกันจับไว้ถึงไม่ถึงครับถึงไม่ถึงครับ
ครับ ถึงไหม
วชิราวุธวชิราวุธว่าไงครับพบลพบลก็ไม่ยอมครับ
เป็นไง
แฮกเกิลลงไปแล้วครับ
พี่โต้งมาสนามนี้แล้วเหรอครับโอ้ขายดีจริงเลยพี่โต้ง
ออกไปครับบอล
ย้ายจากสนามนู้นมาสนามนี้แล้ว
วชิราวุธวชิราวุธยังไงครับถึงไหมครับ
โอเค เอาเชิญเลยครับผมพบลราชวิไลเชิญครับลงสนามได้เลย
ไม่ถึงยังไม่ถึงครับ พบลช่วยกันได้ดีครับพบลพบลพบลว่ายังไงพบลพบลยังไม่ถึงครับ
อ้าวปราโมทวิทยาเชิญเลยครับผมเข้าลงสู่สนามได้เลยครับสนามสองครับ
วชิราวุธ โอ้ไม่ได้ครับ วางบนผักก่อนครับ
ครับผม คุณครูสั่งแล้วปราโมทวิทยาว่า ไม่ต้องเสี่ยงนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพวกเรา
ครับผมอาจารย์เจ
สิบเอ็ดปีครับผม ตัว ตัวอาจจะนิดหน่อยครับผม พี่โต้งก็ save save น้องด้วยนะครับพี่โต้งครับผมในสนามสองครับผม
ครับ
เห็นตัวแล้วก็จะ
จะสูสี
สูสีเล็กนิดหน่อย ครับผมพอได้พอได้ ครับผม อ้าวไม่เป็นไรครับปราโมทวิทยาเราสู้ครับผม ขอลูกอ้าวเมื่อกี้อาจารย์อวยลูกไปไหนครับ
อาจารย์ว่าบอลคู่ตะกี้ไปไหนครับ
แอบไง พี่โต้งลงสนามมานี่ลูกหายตลอดเลย
ต่อครับ
พี่โต้งรับผิดชอบครับผมต้องดูนะครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับผมขอบคุณผู้ปกครองด้วยครับผม แหมต้องไปตามหาลูกให้อยู่เรื่อย
ใช่
ไม่รู้ไปไหนอะ อาอย่างนี้ครับผมให้ผู้ตัดสินส่งต่อกันด้วยมือต่อมือแล้วกันครับผมจะได้ไม่หายฮะเดี๋ยวเราไม่มีลูกแข่งนะครับ
เพราะอาจารย์อวยชัยก็ไม่รับผิดชอบครับ
ครับผม โอ้ย
ตัวเองยังไม่รับผิดชอบเลยครับแหม
พี่กบอาจารย์ณรงค์มองค้อนผมแล้วครับผมลูกหายอยู่เรื่อยเลยเคมันเป็นยังไง
ลูกกับพี่หายนะ ไม่ใช่ลูกใครหาย
ครับผม
ลูกกับพี่ เมื่อกี้ผมเจอคุณยายคนหนึ่ง ดีใจมากเลย ว่า คุณยายบอกผมนะมาโรงเรียนเรืออากาศนะ ไม่รู้จัก แล้วมาแล้วรู้สึกว่าอะไรป่ะคุณยายเนี่ยมีครอบครัวเป็นทหารอากาศหมดเลยนะมีทหารหมดเลย ไม่เคยมา มารู้สึกว่ามีความประทับใจ ผมเลยบอกว่าขอให้คุณยายอายุยืนอีกสิบปี นะคุณยาย ผมทำให้ผมทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็ดีใจ นะ ไปชมการแข่งขันคู่นี้ ระหว่างสีฟ้าจะเขาว่าสีฟ้าสีกรมท่าดีกว่านะเพราะใช้ชื่อโรงเรียนแล้วมันปลุกอารมณ์เหลือเกินนะครับสีกรมท่าปลุกไปถูกแท็กเกิล เอาลูกพี่ครับพี่ครับ เอาละครับน้องสีฟ้างง ไปบุกไป สีน้ำเงินจะพาบอลวิ่งหนีวะ และได้อีกหนึ่งทาย น้องๆสำรองเนี่ยใครยังไม่ลงเล่นเนี่ย ผมจะให้ลงให้ต่อไปอีก ใครยังไม่ลงเล่น ให้เล่นทุกคนนะ ไอ้เบียร์เบียร์ ถ้าพี่ไม่บอกหมดเวลาให้ต่อบังดูก่อน ใครยังไม่ลงเล่น
ทดสอบครับ
ผมกลัวอย่างเดียวผู้ปกครองแล้วไม่
ครับ
ครบนะทุกคนครบนะ
ครบครับ
รถได้ลงยัง รถลงเล่นยังเล่นแล้วนะ
ยัง ต้องครบ โค้ชนะครับปล่อยลงให้ครบครับแม่นานๆมาทีนึง
ดูลูกแล้วไม่เล่น
นะครับจะได้เล่นกันทุกคนครับ
ครบยัง
ประสบการณ์กันไว้ครับ
ลงครบยังลงครบยัง ครบคนนะ
ปาโมดปาโมดว่าไงครับ
ถ้าไม่ครบยังยังไม่
พอมารอชุดนี้ลุยครับตัวคนเดียวตัวตัวถึงไม่ถึงโอ้โห เป็นตาครับเย้ดูหน้าตาครับน้องจริงครับ
ให้เขาเล่นบ้าง ให้พอเราได้เล่นลูกบ้างจะได้ฝึกเกมรับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้ยลูกนี้
น้องจับจับจับลูก
เห็นเห็นครับ
อย่าจับสูงอย่าจับสูง
อันตรายครับโอ้เป่าก่อนครับแท็กเกิลสูงไม่ได้ครับอย่าจับสูงครับ
อย่าจับสูงครับมีเพื่อนเล่นแพ็กกันสูงครับ
จับต่ำๆครับมา
ไม่เป็นไรได้ไงเขาว่าเป็นอะไรเต็มคอเลยอย่าจับสูงลูก ถ้ามันใช้คำพูดผิดไม่เป็นไรเด็กก็ทำพอเร็วครับอย่าจับสูง
ครับผม เป็นไงครับพี่กบฮะดันครับผม
ใช่ไหมก็ลอง
เป็นไงฮะมันใจมันอาจจะไม่ถึงครับพี่
เต็มของ
ใจมันอาจจะไม่ถึงครับผม โค้ชว่าไงนะครับ เดี๋ยวผมถึงตรงนี้แล้วผมอยู่ตรงบริเวณนี้ฮะจะจะชัดเจน เอาสนามหนึ่งมีทายอีกแล้วนะครับผม นี่ดูว่าไข่จะแตกหรือเปล่านะสนามหนึ่ง
วชิราวุธให้พบลเล่นบ้าง
ครับ อ่า สนามสอง
วชิราวุธ
พบล ให้ปราโมทวิทยาเล่นบ้าง
ให้พบลได้บุกบ้าง
เออสนามสอง
งั้นผมมันเป่าเลิกนะ
สนามสองให้ปราโมทวิทยาได้เล่นบ้าง เออเอา
ให้พบลให้พบลจับบอลบุกเข้ามาลูกบุกไปวิ่งไปวิ่งก้าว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 วิ่งไปดีมากลูกวิ่งไปวิ่งไป
เอา โอ้นี่สนามสองครับผมปราโมทวิทยา
น็อกออนแล้วน็อกออนน็อกออน ให้พบลได้บอลบ้าง
สนามสองให้ปราโมทได้บอลบ้าง
น็อกออนอย่างเดียวผิวก็น็อกออนวชิวุธถอยมา พบลได้ลูกพบล ลูกพบลได้ลูกพบล ขึ้นมา มาเล่นนี่
พี่ต้องสนามสองไม่ต้องดันนะใครใส่ใครได้เออใครใส่ใครได้
ตรงนี้มาตรงนี้ลูกมาเลยมาเลย น้องตัวใหญ่พร้อม ตรงนี้ ไปมาเล่นไปเล่นไป แล้ว ไปเลยไปตรงพร้อมตรงลุยลุยลูกวิ่งตรงไปตรงวิ่งไปตรงวิ่งไปลูกไม่ต้องจ่ายวิ่งไป หน้าลูกไอ้หนูหน้าลูกออกไป
โอ้ อ่า
ทำไมทำไมพี่อ้นเห็นนะพี่อ้นลูกสีตาเลยแล้ว เอาไปต่อไปลูกไอ้โต้งลุย ไปดีมากดีมาก
พี่กบพี่เล็กคิดถึงครับพี่ พี่กบฮะพี่เล็กคิดถึงครับพี่ครับ
ไปออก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 
สนามสองเป็นไงครับผมพี่โต้ง ปาอารามิทาได้ครองบอลบ้างนะพี่โต้งนะ
เล่นลูกอย่าอย่าลงเล่นลูกอย่าลงเล่นลูก โอ้ โหมันวะ
โอ้พี่กบมันสนามโน้นสนามนี้ก็มันนะ
อย่าปิดลูกอย่าปิดลูกสีฟ้าอย่าปิดลูกลูก
เป็นไทยครับสนามหนึ่งฮะ
อีกหน่อยผู้ปกครองยังมันอยู่
ครับผม ไม่สงสารลูกๆบ้างครับ
ขออนุญาตเอง อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
ไม่สงสารลูกๆบ้างครับผม
ไม่ผู้ปกครองลุ้นอยู่
ละโอ้ ผู้กองลุ้นอยู่
ถ้าพอวางไป
อ้าวสนามสองเป็นไงครับผม สนามสองก็เตะเริ่มเล่นไปครับอ้าวป่าโมดวิทยาลัยท้าเอ้า โอ้โหนี่ฮะ แม่ ป่าโมดวิทยาลัย
เอาเล่นต่อเล่นไปให้อนุญาตให้เล่นนะลูกที่มีกติกานะอนุญาตให้เล่น
เอ้า พี่ต่อ โอเค เออ
เอาเร็ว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 
อ่า พี่โต้
พอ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 
ครับผม หมดเวลาการแข่งขันครับสนามหนึ่งครับผมปรบมือให้กับทั้งสองเรียนด้วยครับผม
คือจริงๆอ่ะผมอยากให้เล่นต่อ
ภปรราชวิทยาลัยแล้วก็
ผมได้ยินผู้ปกครองบอกว่าเด็กหอบ
วชิรวุฒิวิทยาลัยครับ
ผมกลัวเด็กเหนื่อยพอนะ สนุกไหมครับ
สนามหนึ่งคู่ต่อไปครับผม สาธิตเกษตรศาสตร์ครับพบกับป่าโมดวิทยาลัยทาครับผมสนามหนึ่งครับเจ็ดปีครับผมเจ็ดปีครับ
เดี๋ยวเราหาสปอนเซอร์ได้จะจัดสามเดือนครั้ง ให้เด็กๆเล่น
ครับผม อ่าครับปรบมือให้กับน้องๆครับนี่ครับผ่านกันมาแล้วก็ขอโทษขอ